โรงเรียนมาลีวิทยานนทบุรี ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์ คุณครูผู้สอนทีโชคครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ
สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์อีกครั้ง พบกับทีโชคนะครับ วันนี้เรายังคงอยู่ในบทที่ 7 นะครับ ในเรื่องของ Do you want cabbages? Do you want cabbages? สำหรับเนื้อหาจะเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวเราเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ เกี่ยวกับการออกเสียง phonics หรือการออกเสียงทางสัทศาสตร์นะครับ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้การออกเสียงตัว I นะครับว่าออกเสียงอย่างไรนะครับ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์กัน เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอการออกเสียงตัว I กันก่อนเลยครับ
I is for I, I, in, I, I, in, I, I, in.
เมื่อนักเรียนได้รับชมคลิปวิดีโอแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนรู้คำศัพท์กันเลยนะครับ
Bee.
Bee B E E ผึ้ง
Feet.
Feet F E E T feet เท้าสองข้างนะครับ แต่ถ้าเท้าข้างเดียวเราใช้ foot นะครับ
Tree.
Tree T R E E tree ต้นไม้
Cheese.
Cheese C H E E S E cheese แปลว่าชีสนะครับ
Eat.
Eat E A T eat แปลว่ากิน
Read.
Read R E A D read แปลว่าอ่าน
Meat.
Meat M E A T meat แปลว่าเนื้อ
Leaves.
Leaves L E A V E S leaves ใบไม้ เมื่อนักเรียนได้รับชมคลิปวิดีโอการออกเสียงตัว I ไปแล้วนะครับ รวมถึงการเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์แล้วนะครับ Teacher นะครับก็มีกิจกรรมนะครับให้นักเรียนทำนะครับ เขาบอกว่า write EE or EA in words and sentences and say นะครับ นักเรียนจะต้องเติม double E หรือ EE นะครับ หรือ EA นะครับ ในช่องว่างที่กำหนดนะครับ และนักเรียนจะต้องอะไร จะต้องเขียนประโยคด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ นักเรียนจะต้องฝึกพูดและฝึกอ่านด้วยนะครับ ก่อนส่งการบ้านนะครับ นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลเลขที่ให้เรียบร้อยด้วยนะครับ Teacher จะได้ตรวจงานให้นักเรียนได้อย่างถูกต้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ